สวัสดีครับ Pon Pharui
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ อันนี้เป็นช่องไมเดอร์
ค่ะ
ช่องชัยนำโชคครับ
อ๋อชัยนำโชค
มา อยากสัมภาษณ์ YouTube ดังเฮ็ดจังไดจังคือโด่งคือดังคักแท้
ค่ะ โอ้
จังไดที่ได้โด่งดังที่ช่อง Pon Pharui เนาะอยากถามอยากศึกษานำ
โอ้ แล้วก็ที่มาที่ไปของตัวเลขแนวทางนำเนาะ
ครับ ครับผมเฮ็ดจังไดจัง
เออ
ให้มีอีหยังดีๆกับบอกนะเป็นช่องน้อยๆอยาก
อ่า ช่องหยังก็ค่ะชั
ช่องชัยนำโชค
ยนำโชคเนาะค่ะ สุนำโชคเด้อค่ะ พี่น้องเด้อค่ะ ค่ะกะกราบสวัสดีงามๆพ่อแม่พี่น้องป้องไปอีกเทื่อนึงเด้อค่ะ เด้อค่ะ มื้อนี้ก็ YouTube ใหม่เนาะค่ะเพิ่นกำลังฝึกเฮ็ดเนาะค่ะพี่น้องค่ะเพิ่นก็ได้มาถามมาไทยเนาะค่ะว่าเฮ็ดจังได๋ค่อยสิผ่าน กฎผ่านเกณฑ์ของเพิ่นเนาะค่ะส่วนสิได้ 4,000 ชั่วโมงเด้อค่ะพี่น้องเด้อคนติดตาม 1,000 ท่านเนาะค่ะพี่น้องค่ะก็ ฝาก จังไดล่ะค่ะชัยนำโชคเนาะค่ะไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องเลยเด้อค่ะมันอาจสิค้นหายากเล็กจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องเนาะช่วงแรกๆอ่ะให้ อดทนเอาในจักหน่อยเด้อค่ะเด้อ
ครับ
ค่ะช่องใหม่ก็อดทนเอาหน่อยนะคะเพราะว่าเวลาเฮาค้นหาคือจัง Pon Pharui นี่ค้นปุ๊บมันสิเห็นปั๊บแต่ว่าช่องใหม่ๆอาจสิเลื่อนเลื่อนเลื่อนเด้อค่ะพี่น้องเด้อคือจังสูนำโชคจังซี่ก็คือกันก็ต้องเลื่อนเนาะค่ะเลื่อนเอาจนสุดท้ายหมู่แล้วก็ แนะนำเนาะค่ะแท็ก Pon Pharui ก็ได้เด้อค่ะเวลาเขาเจ้าคนไปหา Pon Pharui อาจจะได้เห็นอันใช่น้ำโชคนำจังซี่นะคะ ก็แรกเฮาก็พยายามลงคลิปดูๆเอาค่ะไลฟ์สดดูๆเนาะ ค่ะมื้อนี้เพิ่นก็ดีใจค่ะเพิ่นเดินทางมาฮอดบ้านฮอดซองค่ะพี่น้องค่ะเพื่อที่สิศึกษาหาความรู้เนาะค่ะ ก็ เริ่มจากเฮ็ดวิดีโอค่ะเริ่มเฮ็ดจากเฮ็ดวิดีโอเฮาก็ขยันแน่ไลฟ์สดดูๆค่ะก็ถึงฝากถึงช่องอื่นนำเนาะค่ะ มื้อนี้ก็ดีใจค่ะมื้อนี้ทางช่องชัยนำโชคเนาะค่ะชัย
มานำฮอดบ้านครับได้ยินข่าว
นำ เป็นว่า
YouTube ดังนะไปหาเบิ่งศึกษานำเพิ่นกันนะก็เลยมานำฮอดบ้าน
ค่ะ โอ
มาถามมาหาความรู้มาศึกษาหาประสบการณ์นำ
้ ค่ะก็บ่ผิ
จากช่องใหญ่เพิ่น
ดหวังค่ะชัยนำโชคบ่ผิดหวังเด้อค่ะเพราะว่าก่อนแอดสิได้มาเท่าคู่มือนี่เนาะก่อนสิโด่งสิดังมาเท่าคู่มือนี่ก็ ต้องมี FC แฟนช่องประจำเนาะโอ้ลำบากคักอยู่ค่ะค่าน้ำมันก็บ่มีเด้อค่ะช่วงเฮ็ดใหม่ๆหั่นน่ะให้อดเอาเด้อค่ะจังไดก็ได้อดเอาเนาะค่ะเพราะเฮาผ่านเนาะค่ะเฮาผ่านเฮาหยังไปแล้วจังซี่เฮาก็สิ คอยได้รายได้เข้ามาส่วนสิได้รายได้นี่ เกือบบ่มีค่าน้ำมันเติมพุ่นล่ะค่ะส่วนสิ
เดี๋ยวบ่มีเงินซื้อฮอดข้าวกินแม่นบ่ครับ
ได้ แม่นค่ะแต่ก่อนบ่มีเงินฮอดสิซื้อข้าวกินบัดนี้เฮาก็อาศัยทางบารมีเฮ็ดบุญสร้างนั่นสร้างนี่เนาะค่ะวัดใดเพิ่นบ่มีห้องน้ำห้องในเนาะค่ะพี่น้องเนาะเฮาก็ไปซอยค้ำซอยชู แล้วก็อีกวัดนึงบางวัดเนาะค่ะบ่มีฮอตไฟไต่เนาะค่ะเฮาก็ไปแพเทียนจากทางอื่นมาเด้อพี่น้องเด้อ ไปแพเทียนแพหยังก็ไปบริจาควัดเทิงภูเทิงเขาเนาะเพิ่นบ่มีเทียนไต่บ่มีไฟฟ้าค่ะ เฮาก็ให้ว่าใช้ความพยายามหลายเติบเสื้อสิผ่านเข้าไปค่ะ แล้วก็ฝากถึงชัยนำโชคหรือว่าสุนำโชคเนาะค่ะเพราะว่าฉะนั้นเฮาก็ พยายามในจักหน่อยเพราะว่าการเฮ็ดช่องซั่วสิผ่านเนาะค่ะบาง FC บางท่านเพิ่นบ่เข้าใจได้จอบแต่ถ้าด่าเด้ชัยนำโชคแต่ว่าเพิ่นด่าก็บ่เป็นหยังเด้อ
อืม ครับ
เฮาก็มาปรับปรุงเอามาปรับปรุงมาหยังเอาเนาะเพราะว่า
ครับ อืม
คำหยังก่อน ติเพื่อ
ไปเทียบ
ก่อยอเพื่อทำลายมันบ่เฮาก็เอาสุภาษิตนี้มาใส่เอา
อืม
แต่ว่าเพิ่นชมมาเฮาก็ดีใจบ่จังนึงหั่นน่ะความกิ่งหั่นน่ะ
อ่าเพิ่นแสดงว่าเพิ่นเข้าเบิ่งเฮาแล้วเพิ่นไปเข้ามานี่เฮาเนาะ
เพิ่นชมมาเฮาก็ดี แม่นค่ะเฮาก็สิได้เวลาได้บัดนี้
เฮาก็ อ่า
มันเจ้าสิด่าเจ้าสิส้มจังใดก็อย่าขอให้ข้อยได้เวลา 4,000 ชั่วโมงเนาะ
อืม
คนติดตาม 1,000 ท่านเนาะค่ะ สำหรับ ใช้น้ำโชคกับสูน้ำโชคเนาะเพราะฉะนั้นเฮาก็ต้องพยายามในจักหน่อยค่ะลงคลิปหลายๆส่วนแอดมินสิประสบความสำเร็จนี่เนาะก็ไปหาสร้างวัดสร้างว่าเนาะค่ะทายให้พ่อแม่พี่น้องป้องปายเฮาเบิ่งเนาะค่ะ
มาเฮ็ดบุญเฮ็ดหยังนำจั่งซี้เฮาก็ได้บุญได้กุศลนำนี่เนาะ
แมนค่ะแมนแมนแมนค่ะไปวัดใดเฮาก็แม่นมีเฮามีเงินหน่อยจังซี่เนาะเฮาก็หยอดวัดวัดละ10ละ20ก็ได้เด้บ่จำเป็นต้องว่าไปทานเป็นร้อยเป็นสั่งจังซี่นะ แต่สำหรับแอด Pon Pharui หั่นใหม่ๆก็อาศัยขอไปนำเขาเจ้าแน่เพราะว่าบ่มีค่าน้ำมันเนาะ ส่วนสิได้คลิปได้ข่าวมาฝากมาตอนก็บ่ธรรมดาเด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะจากนั้นก็ฝากเป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ๆเพิ่นนำเด้อค่ะอย่างใดก็ฝากติดตามเพิ่นนำเนาะค่ะเพราะว่า สำหรับ โชคหมานนะคะได้จักนาทีแล้วนะ
ได้5 นาที
โอ้5 นาทีวันนี้ก็สิ เป็นกำลังใจให้ช่องใหม่ๆเนาะค่ะที่กำลังเรียนรู้ไว้อยู่ก็ดีเด้อค่ะเด้อพี่น้องค่ะที่กำลังเรียนรู้ไว้ก็ดีแล้วค่ะ ก็ฝากเป็นกำลังใจให้เนาะแต่ว่างวดนี้แอดก็มีเพิ่นมาฮอดบ้านฮอดช่องใส่น้ำโศกเพิ่นมาฮอด
มีแนวทางแนวหยังให้บ่น้อ
ค่ะโอ้มีค่ะเพราะว่าได้เลขหลุดจากกองสลากนะคะพี่น้องเด้อเลขหลุดจากกองสลากเนาะค่ะพี่น้องเนาะอันนี้ผู้ใดมักนำก็ค่อยจัดผู้ใดคัดก็ผ่านเนาะค่ะเพราะว่าทางช่องเสนอไปเป็นเพียงแนวทางฝากตอนเนาะค่ะถือผิดอย่าว่ากันเด้อค่ะพี่น้องค่ะถือผิดอย่าว่ากันเพราะว่าอันนี้มันเป็นวาสนาไผวาสนามันเนาะห้าบุญมีก็ เต็มสติมค่ะพี่น้องค่ะนะคะขั้นสิเว้าคือภาคก็ว่าเต็มตีนเนาะค่ะพี่น้องเนาะแต่มันก็สิคำบ่สุภาพปานใดเนาะค่ะเกจิอาจารย์ดังเพิ่นเว้าได้แต่ว่าเฮาก็สิว่าเต็มสติมนะคะพี่น้องเนาะมื้อ คืนนี้นะคะเขาเจ้าโทรมาบอกนะคะเลขหลุดจากกองสลากเนาะค่ะพี่น้องเนาะก็สิได้ ผู้ใดมักเมื่อยมักแลนมักออกกำลังกายเนาะค่ะพี่น้องเนาะเดี๋ยวสิโซ่ที่หลังนะคะพี่น้องเด้อเว้าสู่ปั่นสู่กันฟังอันนี้เป็นเลขหลุดจากกองสลาก การันตีว่าถ้าผู้ใดมักเมื่อยมักแลนนี่บ่มีพลาดแน่นอนเนาะค่ะพี่น้องเนาะให้ วิ่งไปที่5กับ7จังได้ก็ได้เงินซื้อแล้วถารับเงินเลยเด้ใช่น้ำโชค
อืมครับ
บ่ธรรมดาถ้าไปเลขหลุดจากกองสลาก
อ๋อ ครับครับ
ที่สำคัญนี่เขาเจ้าแยกล่างแยกบนมาให้พร้อมพุ่นเด้โอ้แสดงว่าแน่เติบเด้เขาเจ้าก็มั่นใจของเขาเจ้าเนาะ
อืม ครับ
เขาเจ้ามั่นใจของเขาเจ้าแต่ว่าเขาก็ต้องใส่วิจารณญาณเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อเขาเจ้าถือ3ตัวเป่งๆเนาะค่ะพี่น้องเนาะ
อ่า
พอเขาอัดลงไปหนักๆจักหน่อยเนาะค่ะพี่น้องค่ะบ่าย3บ่าย4โมงมาหาหนีใส่เจ้าของอันนี้ก็มีเด้อค่ะ
มือใกล้หน้าผากเลยบัดนี้ติ
ฮะ
หามือใกล้หน้าผากเลยบัดนี้บ่
<laughs> แม่นค่ะแม่นแม่นมือใกล้หน้าผากค่ะ
เอาเงินใส่ค่าเลขเนาะบัดนี้ติ
แม่นแม่นค่ะแต่ว่าถ้า เลขตัวนี้เนาะค่ะถ้าเฮา มักเฮาตรงใจเฮาก็พิจารณาเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ วิ่งไปที่5กับ7นะคะพี่น้องเด้อล่างบนวิ่งหากับ7เท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะ แล้วก็3ตัวบนเนาะค่ะเพิ่นแยกมานี่3ตัวบน325ค่ะพี่น้องค่ะ325สำหรับเลขล่างเนาะค่ะพี่น้องเนาะเลขล่างก็สิได้แก่3855ค่ะพี่น้องค่ะ สุดเดียวแข็งๆประหยัดต้นทุนประหยัดงบประมาณพร้อมนะคะพี่น้องเด้อมักจัดคัดผ่านทางช่องเสนอไปเป็นแนวทางเนาะค่ะสำหรับผู้มักผู้ชอบเท่านั้นเนาะค่ะพี่น้องเนาะผู้บ่ชอบก็ผ่านไปเลยนะคะพี่น้องเด้อค่ะเนี่ยก็มีซ้ำนี่ค่ะตัวเลขแนวทางได้จักนาทีละล่ะต้นน้ำเอ้ยยังก็
ไอ้
ใช่น้ำโชค
ใช่น้ำโชค8 นาทีครับได้8 นาที
8 นาทีค่ะโอ้ค่ะ8นาทีก็ลงได้อยู่เด้อค่ะเด้อเดี๋ยวสิไป
อืม
พาเพิ่นเปิดคลิปเพิ่นหอแต่เฮ็ดใหม่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ
เอ็ดไม่ได้ฝากช่องน้อยๆไว้นำเด้อครับเด้อ FC ก็ได้
ค่ะใส่น้ำโชคสุนำโชคค่ะ
ครับใช่น้ำโชค
ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอให้พ่อแม่พี่น้องป้องไปสุขุสุขคนนะคะปรารถนาเงินก็ให้ไหลกองปรารถนาทองก็ให้ไหลโฮมปรารถนาสิ่งหนึ่งประการใดบ่ผิดต่อกฎหมายบ้านเมืองกะขอให้พันสำเร็จพันสำเร็จค่ะพี่น้องค่ะโชคดีมีเงินใช้ค่ะตลอดปีตลอดไปค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะก็สิเป็นวิ่ง5กับ7นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเลข3ตัวบนซอ3 2 5โอ้ยมักโตดมักเต่งค่ะพี่น้องค่ะเว้าแต่กลับกัน3 2 5เนาะค่ะพี่น้องเนาะสำหรับเลขล่างก็3855ค่ะพี่น้องค่ะเอาไปรวยค่ะ